สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับ FC ทุกคน กำลังออกมาถึงหมายครับอาจารย์ ออกมากับเวลา 11 นาฬิกานะครับ ใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับ ออกมาถึงหมายใส่เป็นที่เรียบร้อยอาจารย์ มื้อนี้ผมเอาเจ้าคำแพงออกมานะครับ ก็มีนกขันอยู่นะครับ อาจารย์ มาฮอดหมาย มีเสียงน้อยนะครับ เสียงน้อยเรียกอยู่นี่ตัวหนึ่ง เสียงกลางโยนอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ไม้ก็จะประมาณนี้นะครับ อาจารย์ ไม้ใส่ครับ ไม้ใส่ก็ถือว่าดีอยู่นะอาจารย์ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นกันนะครับ ว่าเจ้าคำแพงจะขันบ่นะครับ ครับ นกป่าจะเข้ามาร่วมบ่ครับ นี่นกเสียงน้อยนะครับ เรียกอยู่จุดนี้ ผมอาจจะใส่กกบกต้นนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะไปลุ้นกันนะอาจารย์ ครับ ครับ ผมจะหาค้อนพางๆ ใส่แน่นะครับ อาจารย์ เพราะว่านกแถวนี้จะเป็นนกอยากฮู้แน่นะครับ อยากฮู้ อยากสังเกตสังกาแน่ ใส่สีพางๆ แน่นะครับ อาจารย์ เพื่อเพิ่นเข้ามาสู่ เพื่อเพิ่นบ่พะวงนะครับ เดี๋ยวผมหาค้อนก่อนครับอาจารย์ ปลดค้อนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อาจารย์ ค้อนแรกกะ มีนกเสียงน้อยเข้ามา เปียมาเถียงอยู่นะครับ แต่ว่า เสียงอ่อนๆนะครับ เสียงบ่แข็ง บ่กล้าสู้เจ้าคำแพงนะครับบ่กล้าเข้าร่วมเลย เปียต้นนั้นต้นนี้อยู่นะครับบ่เข้าร่วมต้น ผมเบิ่งท่าทีแล้วว่า บ่สู้นะครับ ผมก็เลย เอานกต่อลงมานะครับ เบิ่งลักษณะท่าทางบ่สู้นะครับ นกป่า ก็เลยเอาลงมา กินเหยื่อก่อนนะครับ กินเหยื่อกินน้ำเดี๋ยวผมจะ พาอาจารย์ลงไป สายหิมห้วยนะครับ ไปลองเบิ่งจักค้อนนะครับ ครับ เดี๋ยวจังไปพ้อกันอยู่หิมห้วยครับอาจารย์เดี๋ยวเอานกกินเหยื่อแป๊บหนึ่งครับ กับอาจารย์มื้อนี้ก็ออกมาใส่นกสามค้อนนะครับ ใส่สามค้อน ค้อนแรกบ่เข้าร่วมนะครับ โฉบหน้าโฉบหลัง ค้อนที่สอง ค้อนที่สองนี่เข้านะครับ เข้าแล้วก็บ่กล้าสู้นะครับ ยังบ่สู้เต็มที่ ค้อนที่สามก็เข้าร่วมครับ เข้าร่วมก็บ่สู้นะครับ ยังบ่ทันได้คึกเต็มที่นะครับ นกป่าบริเวณสายที่มามื้อนี้นะครับ ใส่สามค้อน เข้าสองค้อนนะครับ มื้อนี้ผมก็จะขออนุญาตอาจารย์กลับนะครับ มื้อนี้ในเวลาจะ 5 โมงแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจนะครับ ของมื้อนี้ คลิปหน้าผมก็จะพาอาจารย์ออกมาสายใดจั่งมาลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ อาจารย์ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ